โอเค นี่เด้อหน่ออันนี้นะ หน่อแซ่บสุดอันนี้นะ ต้มแล้วก็จืดไวเนาะ นี่ นี่ เฮาสิมาปอก นี่กลางทางเบิดพุ้น ซุมหน่อนะ ไปลงไปหักเอาเนาะ เบิ่งน้ำเหื่อพี่น้อง ยามนี้หน่อมันอยากหมดละนะ ซอกบ่ได้ละ เพราะว่าหมดยามมาละ นี่ เฮาก็สิมาปอก แซ่บเลยหน่อนี่ ผู้ใดได้เคยกินหน่อนี่ เขาเอิ้นว่าหน่ออีหยัง นี่ ความอ่อน ต้มจืดไวๆ เลยหน่อนี่นะ นี่ ต้มกับแจ่วนะ โอ้ สุดยอดเลย นี่ ตอนยังน้อยไปหาหน่ออันนี้แหละ หน่อดวงน้อยๆ ไปนำกันหลายคนญาติกัน โอ้ย มันจึงมาหลาย นี่พอแกงได้นี่ ถุงยางอันนี้ก็อ่อนๆ เนาะ โอ้ สอนคักอีหลี มีแล้ว เขาปอกบักหลายอยู่อันนั้นน่ะ หน่อยามนี้ก็หายากอีกเด้อ แซ่บ อีหยังที่มันหายากแซ่บ ซุมเดียวซื่อๆ ได้นี่นะ นี่ สุดยอดธรรมชาติ เจ้าเอามาแต่ถุงเดียวอะ
หลายถุง
ส่ำนี้แหละพี่น้องเนาะ เบิ่งหนึ่งไปหาแล้วก็เบิ่งกันไปต่อเนาะ นี่ อันนี้ตุ้ยพีๆ ดีแล้ว